ข้อที่ 24 โจทย์ให้พิจารณาแผนภูมิที่กำหนดให้แล้วตอบคำถามข้อ 24 ถึงข้อ 25 นะตอบ 2 ข้อ ให้ตอบ 2 ข้อโดยที่แผนภูมิเนี่ยแสดงถึงยอดเงินสะสมรายเดือนของ นาทีนั่นเอง โดยที่ข้างล่างแกนตั้งก็คือเป็นเงินที่สะสม น่าจะเป็นหน่วยบาทนะแล้วก็ในแนวนอนเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่ 1 เดือนที่ 2 เดือนที่ 3 แล้วก็เดือนที่ 4 คำถามโจทย์ถามว่า จงหาว่าตลอดระยะเวลา 4 เดือนเนี่ย นาทีเก็บเงินสะสมได้ทั้งหมดกี่บาท ข้างบนแนวตั้งคิดว่าน่าจะเป็นจำนวนบาทนะ มา หน้าที่เราก็คือแค่มาดูว่า แต่ละเดือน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 เนี่ยมัน ได้เงินสะสมเนี่ยเขาสะสมเงินได้เท่าไหร่ มาดูโจทย์ถามก่อน โจทย์ถามว่า นาที สะสม เงิน ใน 4 เดือนได้ทั้งหมดกี่บาท หรือได้ทั้งหมด เท่าไหร่นั่นเอง อุ้ย กลายเป็นหัวใจเฉย หน้าที่เราทำยังไง เราก็ อ่านค่าของ แผนภูมิที่โจทย์ให้มานั่นเองเราจะเห็นว่าในแผนภูมิเนี่ยในแนวตั้งเนี่ย1ช่องมันห่างกันอยู่เท่าไหร่20ถูกปะ โอเคเพราะงั้นเราก็จะมาดูที่เดือนที่1เดือนที่1เราจะเห็นว่าโอ้ทุกเดือน โจทย์ใจดีเนาะเพราะว่าทุกเดือนเนี่ยอยู่ตรงขีดพอดีเป๊ะเลย เดือนที่1อยู่ที่80ก็สะสมได้80บาทเดือนที่2ได้100บาทเดือนที่3อันนี้ไม่ตรงอันนี้ไม่ตรงเดือนที่3เนี่ยมันอยู่ระหว่าง110กับ120โดยปกติเนี่ยเขาก็จะไม่ใจร้ายถึงขนาดแบบ105อะไรอย่างเงี้ย106อันนี้มันก็ใจร้ายเกินไปถูกปะ อย่างแย่เนี่ย ก็คืออย่างมากมันก็ควรจะอยู่ที่กึ่งกลางพอดี ใช่ปะถ้ามันไม่กึ่งกลางเนี่ยก็ใจร้ายไปนิดนึงนะ เพราะงั้นจากตรงนี้เนี่ยเรามองว่ามันน่าจะเป็นกึ่งกลางก็ควรจะเป็น110นั่นเอง นั่นแปลว่าเดือนที่3เป็น110แหมถ้า109นี่ <laughs> น่าเกลียดมากอะ แล้วก็เดือนสุดท้ายเดือนที่4ก็เป็น40นั่นเองเพราะงั้นข้อนี้จบเลยนะ ถ้าสามารถอ่านแผนภูมิ เป็นเนี่ย ก็แค่เอาทั้งหมดตรงนี้มารวมกันก็จบแล้ว นาทีสะสมเงิน4เดือนได้เท่าไหร่นั้นก็แปลว่า เราก็จะหาเงินสะสม ใช่ไหมแต่ละเดือน เงินสะสมทั้งหมด ก็จะมีค่าคิดเป็นเงินของเดือนที่1บวกกับ เดือนที่2 แล้วก็บวกกับเดือนที่3แล้วก็บวกกับเดือนที่4ตั้งแต่ทำมาข้อนี้ง่ายสุดแล้วไหม ก็จะมีค่าเท่ากับ ทดแค่นี้ก็น่าจะพอละก็จะเป็น80บวก100บวก110แล้วก็บวกด้วย40นั่นเอง80บวก100ได้180 180บวกกับ110ก็18บวก11ก็ได้29ก็เป็น290 290บวกอีก40ก็เป็น330นั่นเอง หน่วยเป็นบาท อันนี้ จริงๆโจทย์ข้อมูลตัวนี้ มันไม่ยอมบอกนะว่าในแนวตั้งเนี่ยหน่วยเป็นบาทหรือเปล่า แต่ก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นบาทนะ เพราะงั้นก็เลยสรุปได้ว่าดังนั้น นาที สะสมเงิน4เดือน รวมกัน ได้ เท่ากับ330 บาทนั่นเอง เสร็จแล้วข้อนี้ ถือว่าไม่ยาก โอเคให้เวลาไม่นานด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อที่ข้อ25ซึ่งยังใช้ข้อมูลของข้อ24อยู่นะก็คือใช้แผนภูมิอันนี้นั่นเอง ข้อนี้ถือว่า น่าจะใจดีสุดแล้วมั้ง ไม่ใช่ว่าแต่ปุ๊บตกม้าตายคิดเลขผิด โอเคไปเจอกันต่อที่ข้อ25กัน